อันนี้ก็คือ TikTok เขาอัปเดตใหม่นะครับ ให้เราเนี่ยออกแบบร้านค้าได้ ก็คือมาที่ฝั่งซ้ายก็จะเห็นการออกแบบร้านค้าแบบนี้ กดคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาเราก็จะเห็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะให้เชื่อมโยงบัญชีของ TikTok เรานะครับ ทีนี้เนี่ยตัว TikTok Shop เนี่ยชื่อว่า Kiki 168นะครับ อันนี้ตัวอย่างอีกช่องหนึ่งของผมก็คือช่องหลักของ TikTok จะเป็น Asavasin เนาะ ถ้าผมเชื่อมไปเนี่ยตัวช่องเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Kiki 168นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมครับ ไม่ได้มีผลกับการขาย ไม่ได้มีผลต่อออเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าอยากสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ปรับให้ร้านค้าของเราเนี่ยมีฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆเพิ่มมากขึ้น มีการกรองสินค้ากรองราคา คือมันใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมมากกว่าก็แนะนำให้เชื่อมไปเลยครับ สิทธิประโยชน์ครับเราก็จะเห็นด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็มีเยอะนะครับ ตกแต่งหน้าร้านได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า แล้วก็เปิดการค้นหานะครับ ลูกค้าสามารถค้นหาสินค้า ค้นหาร้านค้าของเราได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไป คนทั่วไป หรือว่าคนที่เป็นต้องการที่จะเป็นนายหน้าเราเนี่ยเขาก็หาร้านค้าเราได้ง่าย สิ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือสามารถเชื่อมโยงได้ 1 บัญชี หมายความว่า 1 ช่อง TikTok นั่นแหละ สินค้าของคุณจะถูกเชื่อมโยงไปยังร้านค้าอัตโนมัตินะครับ คุณสามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้ 3 ครั้งนะครับ เกินกว่านี้ไม่ได้ ก็คือแบบเชื่อมแล้วก็ตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัดเชื่อมยกเลิกเนี่ยได้ 3 ครั้งหลังจากนั้นไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ มา กดเข้ามาเราก็จะเห็นแบบนี้นะ นี่หน้าตาอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลย ก็คือเราสามารถเชื่อมได้แต่ว่าชื่อ TikTok เราจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อร้านค้านะ เป็น TikTok Shop อะชื่อเดียวกับ TikTok Shop เป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มาดูต่อนะครับ ถ้ากดเข้าใจแล้วเราก็มาดูฟังก์ชันอื่นๆ มันดูรายละเอียดได้ใน seller.tiktok.com นะครับ ทีนี้ก็คือแบบมีกรองราคา มีแบบค้นหา มีตกแต่งร้านนะครับ อาจจะดูแลดูคล้ายๆกับแอปส้มของเราเนาะ Shopee Lazada อะไรอย่างนั้นนะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ พอเราอ่านครบหรือว่าจะทำเลยก็ได้ครับ กดเชื่อม พอกดเชื่อมเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเอา TikTok ของเราเนี่ยไปที่ปุ่มเพิ่มเพื่อน หรือว่าปุ่มเปิด QR สแกนได้เลยครับ กดสแกนเข้ามาปุ๊บ แล้วก็กดเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กดเชื่อมโยงบัญชีที่เราสแกน QR code เมื่อกี้แหละ กดเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นคือ TikTok Shop กับช่องเนี่ยมันก็จะรวมกันเนาะ ตัวชื่อใน TikTok ของเราเนี่ยก็จะเป็นชื่อร้านค้านะครับ เป็น Kiki 168 เมื่อกี้แหละ ทีนี้เราก็มากดรับนะครับ ก็คือมันจะมีแจ้งเตือนมาที่ช่อง TikTok ของเรานะครับเนี่ย แค่กดเข้าไปดูแจ้งเตือนนะครับ ก็เท่ากับว่ารับสิทธิ์แล้วนะครับ ก็คือยืนยันตัวตนอะไรเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็กลับไปที่ TikTok Shop ของเราครับ กด refresh อีกหนึ่งครั้ง ตัวสถานะรอดำเนินการเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเชื่อมโยงแล้วแบบนี้ ง่ายไหม เสร็จแล้วครับ ไปต่อเลย พอเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถลงสินค้าอะไรได้ปกติเลย แล้วก็อย่าลืมกรอกแบบสอบถามครับว่า เป้าหมายของเราในการทำสินค้าทำ TikTok Shop เนี่ยมันคืออะไรครับ ก็กรอกแบบสอบถามแหละเขาจะได้ประเมินระบบเขานะว่าเป็นยังไงบ้าง ปรับปรุงระบบพัฒนาระบบให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า อนาคตก็เชื่อว่าจะมีฟังก์ชันใหม่ๆ มาให้แบบ support หรือว่าส่งเสริมสนับสนุนกับคนที่ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงลูกค้าด้วยนะครับทีนี้เราก็สามารถส่งความเห็นอะไรต่างๆ ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็คือหลังจากนี้ก็คือรออัปเดตเพิ่มเติมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีฟังก์ชันในการตกแต่งร้าน แล้วก็ของใครที่ได้รับอัปเดตแล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ อันนี้ด้านขวาเนี่ยเป็นหน้าตาคร่าวๆของตัวระบบใหม่นะครับ เป็นร้านค้าของเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ Thank you สวัสดีครับ